ใกล้ๆต่อหน้าตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นสนามแบดมินตันค่ะ แล้วก็เปตองนะคะ แล้วก็มีมวยข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนสุขภาพนะคะ ทุกคน สวยงามบรรยากาศก็จะเป็นอยู่ทางโรงอาหารนะคะ โรงอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสนามกอล์ฟใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ เดินชมนะคะ อยู่ น่าจะนะคะเนาะ ยังไม่มีคลิปลงค่ะ ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ ทุกคนจะเพิ่งเสร็จภารกิจแล้วก็มานี่เลยนะคะ ทุกคน ไม่ไหวมั้งคะ ถ้าตากแดดนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆนะคะ ทุกคนนะคะเนาะ วันหยุดคนก็จะเข้ามาเยอะช่วงตอนเย็นค่ะนะคะ คนตีกอล์ฟนะคะเนาะเขาก็มาตีกรอกมาแม่ นานอยู่นะคะเนาะ เพราะว่ากว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสุขภาพนะคะ ทุกคน มันจะแบบเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน อุ๊ย กระรอกกระรอกงามแฮง ก็จะเป็นอยู่ทางโรงอาหารนะคะ โรงอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสนามกอล์ฟใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ เดินชมนะคะ อยู่ น่าจะสวยไหมคะ สวยนะคะเนาะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ มีเสียงนกเสียงสวยไหมคะ สวยนะคะเนาะ บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ มีเสียงนกเสียง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะ ทุกคน มาค่ะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะ ตรงนี้มัน <laughs> อุ๊ย กระรอกกระรอกงามแฮง โอ้ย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 กระโดดใส่ต้นไม้ต้นปุ่นเสยค่ะ เงือดไหลาย สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะนะคะ สวยงามนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะ สนามเปตอง นะ สวยงามนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะ สนามเปตอง ใกล้ๆต่อหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสนามแบดมินตันค่ะ แล้วก็เปตองนะคะ แล้วก็มีมวยข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนสุขภาพนะคะ ทุกคน สวยงามบรรยากาศ สวยงามนะคะทุกคน เนาะตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะสนามเปตอง อากาศดีมากเลยเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆนะคะทุกคนนะคะเนาะ วันหยุดคนก็จะเข้ามาเยอะช่วงตอนเย็นค่ะนะคะคนตีกอล์ฟนะคะเนาะเขาก็มาตี นะคะเนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะคะชมด้านในเดินชมข้างในนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากมายเลย สวยงามนะคะทุกคน เนาะตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะสนามเปตอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะทุกคนมาค่ะมาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะตรงนี้มันดีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เราก็อยู่กับนกค่ะนกตัวบางใหญ่ค่ะทุกคนนะคะ นกข้างหน้านกก็จะเป็นสนามแบบ <gasps> นกเต็มเลยสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในนะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ นานอยู่นะคะเนาะเพราะว่ากว้างมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนสุขภาพนะคะทุกคนมันจะแบบเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน มันก็จะมีข้างหน้ามันจะเป็นสนามยิงปืนค่ะนะคะแล้วก็ขับรถเข้ามานะคะ ราชนาวีเนาะแล้วก็ขับรถเข้ามามันจะเป็นสนามกอล์ฟค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยกอล์ฟกันเยอะเลยตรงนี้นะคะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อยนะคะส่วนมากก็นะคะเนาะ ยังไม่มีคลิปลงค่ะยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะทุกคนจะเพิ่งเสร็จภารกิจแล้วก็มานี่เลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นอยู่ทางโรงอาหารนะคะโรงอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วก็จะเป็นสนามกอล์ฟใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะเดินชมนะคะอยู่ น่าจะมันจะเป็นร้อนๆนะคะแต่ว่าต้นไม้ก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ฝนนะคะมืดครึ้มฟ้ามัวดินมานะคะ แดดไม่ได้นานหรอกค่ะ มันจะเป็นร้อนๆนะคะแต่ว่าต้นไม้ก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ฝนนะคะมืดครึ้มฟ้ามัวดินมานะคะ แดดไม่ได้นานหรอกค่ะ อุ๊ย กระรอกกระรอกงามแห้ง ได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> ได้ยินเสียงนกไหมคะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าอยู่ได้ทั้งวันเนาะค่ะเนาะ แต่ฝั่งนู้นที่เป็นสนามกอล์ฟรู้สึกว่า อุ๊ย กระรอกกระรอกงามแห้ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะทุกคนมาค่ะมาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะตรงนี้มัน สวยมากเลย สวยมากเลยกระรอก โอ้ยใกล้ๆต่อหน้าตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นสนามแบดมินตันค่ะแล้วก็เปตองนะคะแล้วก็มีมวยข้างในนะคะตรงนี้จะเป็นสวนสุขภาพนะคะทุกคนสวยงามบรรยากาศเยอะมากเลยนะคะบรรยากาศดีดีค่ะทุกคน บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน โอ้ยเนาะ สวยงามนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะ สนามเปตอง โอ้ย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  กระโดดใส่ต้นไม้ต้นปุ่นเสยค่ะ เงือดหลาย สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ นะคะ กระรอกงามไหมอะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> ได้ยินเสียงนกไหมคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋า อยู่ได้ทั้งวันเนาะค่ะเนาะ แต่ฝั่งนู้นที่เป็นสนามกอล์ฟรู้สึกว่า เฮ้ย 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 สวยมากเลย สวยมากเลยกระรอก โอ้ย ดีนะคะ ไม่ไหวมั้งคะ ถ้าตากแดดนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ โอ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ ทุกคนจ๋า สวยมากมายนะคะ ตรงนี้จะชอบเข้ามาบ่อยนะคะ ตอนแรกมาดูนะคะ อยากตีกอล์ฟ <laughs> อยากตีกอล์ฟนะคะ มาดูแล้ว โอ้ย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  กระโดดใส่ต้นไม้ต้นปุ่นเสยค่ะ เงือดหลาย สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ นะคะ สวยงามนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะ สนามเปตอง นะคะเนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะคะ ชมด้านใน เดินชมข้างในนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากมายเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะ ตรงนี้มา จะเป็นข้างในนะคะ ไม่ไหวมั้งคะ ถ้าตากแดดนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ ไม่ไหวเลยนะคะ สวยงามนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเปตองนะคะ สนามเปตอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะ ตรงนี้มัน ได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> ได้ยินเสียงนกไหมคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋า อยู่ได้ทั้งวันเนาะค่ะเนาะ แต่ฝั่งนู้นที่เป็นสนามกอล์ฟรู้สึกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะ ตรงนี้มาออกกันเยอะเลยตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อยนะคะ ส่วนมากก็นะคะ นะคะเนาะ ยังไม่มีคลิปลงค่ะ ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเพิ่งเสร็จภารกิจแล้วก็มานี่เลยนะคะ ทุกคน นะคะเนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะคะ ชมด้านในเดินชมข้างในนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากมายเลย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มันจะเป็นร้อนๆนะคะ แต่ว่าต้นไม้ก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ฝนนะคะ มืดครึ้มฟ้ามัวดินมานะคะ แดดไม่ได้นานหรอกค่ะ นะคะเนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะคะ ชมด้านในเดินชมข้างในนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากมายเลย ได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> ได้ยินเสียงนกไหมคะบรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนจ๋าอยู่ได้ทั้งวันเนาะค่ะเนาะ แต่ฝั่งนู้นที่เป็นสนามกอล์ฟรู้สึกอากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆนะคะ ทุกคนนะคะเนาะ วันหยุดคนก็จะเข้ามาเยอะช่วงตอนเย็นค่ะนะคะ คนตีกอล์ฟนะคะเนาะเขาก็มาตี เฮ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยกระรอก โอ้ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสุขภาพนะคะ ทุกคนมาค่ะมาทานกาแฟด้วยกันนะคะ นะคะเนาะตรงนี้มัน โอ้ยสวยค่ะสวยค่ะ ทุกคนจ๋าสวยมากมาย